สวัสดีค่ะ หลับปุ๋ยพิมรตานะคะ ก็วันนี้ค่ะอยู่ที่ SLC อีกแล้วค่ะ มาทำอะไรใช่ไหมคะ วันนี้จะมาทำ Thermage ค่ะ เพราะว่ามีปัญหาแก้มนะคะ ตรงนี้มันแก้มไม่เท่ากันค่ะ คือข้างนี้มันจะห้อยย้อยกว่าข้างนี้ดังนั้นเราจะดึงในตรงนี้ขึ้นไปค่ะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ มาค่ะ ตอนนี้ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาจริงๆนะคะ ไม่รู้สึกเจ็บเลยค่ะ แล้วก็คุณหมอก็ชวนคุยอะไรนู่นนั่นนี่ค่ะ ก็ทำเสร็จแป๊บเดียวเลยค่ะทำทั้งหมดวันนี้นะคะ สี่ร้อยช็อตค่ะ ข้างละสองร้อยช็อต ก็ เมื่อกี้ลองส่องกระจกดูนะคะ แก้มตรงนี้ที่เมื่อกี้มันห้อยอยู่อะค่ะ ตอนนี้มันขึ้นไปเลย คือตกใจมากว่าปกติทำพวกทรีทเมนต์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะทำปุ๊บต้องรอผลให้มันทำงานก่อน แล้วก็มันจะเล็กลง แต่อันนี้คือเล็กลงเลยอะค่ะ แล้วก็โกยตรงกระเป๋องอันนี้ขึ้นไป ก็เล็กเลย happy มาก
And buried with our past.